ชาวบ้านเขาไปหาปลาแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้เหยียบอะไรสักอย่างเป็นตะปุ่มตะปุ่มนะคะลื่นๆตะปุ่มตะปุ่ม
หือ อ่ะ อือหือ
ก็เลยเอ๊ะเอ๊ะรีบขึ้นจากน้ำดีกว่าปรากฏว่าโดนกัดด้วยนะ
อืม
โดนกัดได้เลือดเลยนะคะ
กัดเลยเหรอ
โดนกัดถึงกระดูกเลย
ปลิงมั้งปลิงเปล่า
ถึงกระดูกเลยค่ะ
อุ้ยไม่ใช่ปลิงละ
อันนั้นคือก่อนหน้านั้นตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าอะไรแต่ตอนนี้เขารู้แล้วค่ะว่ามันคือตัวอะไรไปดูนะคะ
อืม อืม อืม
ชาวบ้านตำบลเขาสามสิบหาบค่ะ อำเภอท่ามะกา กาญจนบุรีเขาเจอมันแล้วนะคะสองเมตรสี่สิบค่ะคุณกำภู
โอ้ จระเข้
ตัวเคืองมาก
อืม
เนี่ยค่ะ อยู่แถวคันคลองน้ำทิ้งนะคะ
ไปอยู่ในคันคลองเนี่ยนะ
อยู่ในคันคลองเลย
มายังไงล่ะครับพี่
นั่นนะสิ นี่ ถูกมัดพันธนาการไว้เรียบร้อยนะคะ โอ้โห ชาวบ้านบอกว่าต้องช่วยกันจับมัดนะแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ชาวบ้านเนี่ยกลัวว่าถ้าไม่เข้าไปช่วยจระเข้อาจจะถูกนำไปเป็นอาหารเออหรือไม่ชาวบ้านก็อาจจะถูกกัดว่างั้นนะคะ
อืม อืม
เจ้าหน้าที่กลุ่มอสรพิษวิทยาของอาสากู้ภัยบอกว่าตัวนี้ถือว่าใหญ่มากเท่าที่เคยจับมา
อืม
เออแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้ประสานรถสไลด์โฟล์คท่ามะกามาช่วยกันจับส่งไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะคะที่อำเภอท่าม่วง เอาไปไว้ที่นั่นก่อนเป็นการชั่วคราวเนี่ยนะคะต้องใช้รถขนไปเลยนะคะ
อืม
เนื่องจากมันตัวใหญ่ กลัวจะไม่ปลอดภัยค่ะใช้รถ แบบนี้เลยเขาเรียกสไลด์โฟล์กนะคะ
ขอสัมผัสจระเข้นิดนึง
มีคนอยากจับด้วยขอสัมผัสหน่อยนะฮะ
อืม
อ่าลองฟังดูเจ้าหน้าที่ดูนะคะ
มีชาวบ้านเขาเจอจระเข้ค่ะในพื้นในพื้นที่ท่ามะกาลองนุ้ยก็ ลงไปดูค่ะก็พบว่าเป็นจระเข้เพศเมียเนี่ยชาวบ้านเขาเขาเจอค่ะก็ลองนุ้ยก็เลยได้ช่วยเหลือด้วยการประสานพวกรถยกแล้วก็ทีมอาสากู้ภัยนะคะทีมอสรพิษเนี่ยให้เขามาช่วยกันดูจระเข้ว่าเราจะจัดการอะไรยังไงก็วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมประมงนะคะของอำเภอท่าม่วงเนี่ยเขาก็เข้ามาดูแลให้เพราะคาดว่าพรุ่งนี้เขาจะนำส่งต่อไปที่นครสวรรค์ซึ่งเป็นหน่วยในการดูแลจระเข้อย่างแบบ อย่างอย่างถูกต้องอะค่ะแล้วก็สบายใจขึ้นว่าน้องปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อ
อืืม
มนะคะท่านรองผู้กำกับฝ่ายอำนวยการ
ครับ โอ้นึกว่า
กองตรวจราชการห้าสำนักงานจเรตำรวจนะคะ
อ๋อนึกว่าเป็นแผนกที่อยู่แบบคอยจับจระเข้
ไม่ใช่ค่ะอ่อนช้อยขนาดนี้นะคะ
เออ ครับ
พันตำรวจโทหญิงรักตาภาวงยอด
อื
แต่ว่าเห็นไหมเขาใช้คำว่าน้องปลอดภัยแล้วก็คือเขาเอาไปเอาไปไว้ที่ประมงน้ำจืดนครสวรรค์นะคะ
ม น้องในที่นี้ก็คือน้องน้องเข้
จระเข้
อุ้ยท่านผู้ท่านสารวัตรก็พูดน่ารักเนาะ
น้องปลอดภัย
น้อง น้อนแต่ถ้าเป็นภาษาโซเชียลเขาเรียกว่าน้อนปลอดภัยน้อนสบายแล้ว
นะ ค่ะ แต่ชาวบ้านเนี่ยรู้สึก
น้อนกลับบ้านแล้ว
<laughs> ชาวบ้านบอกว่ายังไม่รู้สึกปลอดภัยเท่าไหร่
อืม
กลัวว่าไอ้ตัวที่เหยียบแล้วมันตะปุ่มตะป่ำลื่นๆแล้วกัดชาวบ้านวันนั้น
ครับ อืม
จะใช่ตัวนี้ไหมหรือมีอีกไหมตอนนี้ชาวบ้านยังไม่วางใจ
ครับ ก็ฝากท่านสารวัตรช่วยเอ่อเอ่อสอบสวนนะครับว่าน้อนได้กัดเขาหรือเปล่า